ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีถวายอุปกรณ์การแพทย์ โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลิศ โกวิ่ง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรปิยพงษ์ นาควารี กัลยาณมิตรเบญจมาศ จุนเจือญาติ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตร ฉายรถี กัลยาณมิตรปณิชา ธรรมชนะติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพุทธมนต์ ก่อนที่ประธานบุญพิธีทั้ง 4 คณะ จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ท่านก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตานะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญในวันอาทิตย์ค่ะ สาธุค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่น่าปลื้มปิติใจค่ะที่ กัลยาณมิตรนะคะที่อยู่ในต่างแดนค่ะ ก็ยังสั่งสมบุญนะคะ สั่งสมทานบารมีกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ